โอ้ย คือลมคักแท้น้อบ้านพุ่นน่ะ เสเวอเสเวิร์ดมากพุ่นน่ะโอ้ย ลมแรงมาก ปาด พุ่นน่ะไปเบิ่งงัวพี่น้องไปเบิ่งงัวพูน เดินเข้าป่าก่อน เอ้ย สีเหลือง อุ้ยหนาวหนาวหนาว หนาวมาก อืมอืม โอ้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  จะเดินดีไหมเนี่ยโอ้ใบไม้ปลิวสวยจังเลย ป้า นาทีใบไม้ปลิว โอ้สวยสวยสวย สวยนะป้าด เหลืองเต็มป่าเลยบ้านฉันโอ้ ใบไม้มันร่วงนะสิ <laughs> เออ เจ้าสิว่าอย่างว่าสิใบไม้ร่วงอันแล้วล่ะ ยืนนิ่งเพราะว่า รอดูว่าไอ้ลมจะไปทางไหน ย่านกกไม้ล่มนะต้องรีบเดินสักหน่อยโอ้ต้นไม้ล่มอีหลีหมองหันนะเออ ว่าจะเดินไปดูเห็ด คุณอ่ะง่วงห้องสวดเลย บอกกะลงตรงเลงตรงเลงเห็นไหมเขาตัดไอ้นั่นแล้ว เขาตัดข้าวโพดแล้ว มองเห็นโล่งเลยทีเนี้ย คุณอ่ะเห็นกันแล้วพี่น้องมองเห็นไอ้ไอ้หลังคาแดงแล้วบ้านหลังโน้นน่ะ ไอ้ไอ้ฟาร์มเขาน่ะ โอ้ยงามอยู่เด้ งามคักแล้วใบไม้เนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะโอ้ย โอ้ยแต่ฉันก็มือสั่นว่ะ หนาวอ้าวอ้าว หนาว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 พี่น้อง เอออากาศเย็นเฉียบเลย ใส่เสื้อไอ้ไอ้ ขนสัตว์แล้วก็เสื้อธรรมดาอีกเด้พี่น้องสามชั้นหนาวคักโอ้ย เฮ้ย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  คุณน่ะ ใบไม้ร่วง หนาเตอะ ดูอาทิตย์นี้กวาดใบไม้ ทุกวันเลย ไปด้านหน้ามันด้านหลังมันก็ ท่วมไปบ้านหลังด้านหน้าก็ท่วม <laughs> มันต้องกวาดทุกวันขนาดกวาดทุกวันมันก็ไม่หมดเพราะมันมาตามลมไง อยู่กับต้นไม้เนาะ มันก็เยอะ ฉันก็ทำไม่ไหวแต่ใจฉันน่ะอยากจะเก็บโอ้ยบ่ได้เอาใบอันนั้นเนาะ ถ้าเอาไอ้นั่นมาได้นะเอา เดี๋ยววันหลังก่อนเดี๋ยววันนี้มันก็นี่แหละ เอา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 เขาเรียกอะไรนะเอาเอาไม้กวาดนะนะกวาดลงหลุมนั่นจะดีไหมหลุมใหญ่ๆนะ มันดีแล้วแต่เจ้าเฮ็ดได้ข่อยคือกัน อากาศมันหนาวมันก็ไม่ทำทำไม่ได้สิพี่น้อง ฉันก็บ่ไหวแล้วเว้ย อีหยังนี่ สิฉันสิก็สิทำบ่ไหวแล้วมันก็หนาวเนาะเนี่ยอยากทำมากเลยนะให้มันตื้นลงสักหน่อยเนาะมันอันนั้นโพดเด้ออีหยัง มองไปเห็นเหลืองๆก็นึกว่าเห็ดไม่ใช่ตัวนี่ใบไม้ตัวนี่ อืม ใบไม้เออเออเออ เออ นอนเพิ่งจะตื่นพี่น้องนอนกลางวันเนี่ยตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วล่ะ ฉันก็ง่วงบ่อยากจะนอนยาวนะนอนยาวไปแล้ว สองชั่วโมงก็ตื่นนะ เพราะว่าฉันตื่นแต่เช้าตีสี่ฉันก็ตื่นแล้ว ทำความสะอาดบ้านมันเคยตื่นเพราะว่าไม่ใช่อะไรหรอกไอ้แมวมันแมวน้อยมันกวนไงแมวน้อยแมวใหญ่มา เขาต้องเข้าห้องน้ำเนี้ยพอเขาตื่นแล้วเราไม่มีอะไรเราก็ต้องทำเริ่มทำงานเลย ทำความสะอาดบ้านโอ้ยพุ่นน่ะ เหลือง งามบ่พี่น้อง สีทองผ่องอำไพ งามอยู่เหลืองไปเบิดเลยน่ะ โอ้ ไม่หลายปี โอ้โอ้โอ้หนาวคักแท้ จะเดินหาเห็ด หนาวแบบ <laughs> เมื่อหนาวสั่นดึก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 เลยแต่ก็ต้องเดินมาหาเห็ดวะมันเคยเดินอะนะแต่ว่าก็เลยจะแบบ ถือโอกาสหาเห็ดไปด้วยนะ เรื่องของเรื่อง มันก็จะมีเห็ดที่ว่าเกิดแบบหนาวจัดแบบนี้ก็จะมีอยู่เหมือนกันนะ เห็ดอันนั้นไง เห็ดไอ้นั่นไง เห็ดไอ้อิหยังก็ เห็ดไอ้ ปีกเหยี่ยวนะ เห็ดบดฝรั่งนะเห็ดปีกเหยี่ยวอ่ะ โอ้โอ้เลี้ยวไปเริ่มสิโล่งแล้วเด้อบาดนี่พี่น้องเห็นบ่ มาใบไม้เริ่มร่วงเริ่มจะเริ่มจะมองเห็นแสงแล้วจริงๆเนี่ยพอเขาพอถึงเออ เดินในป่าตามภาษา ฉันจะให้เบิ่งเห็ดที่ฉันมาเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อฉันจะให้เบิ่งเด้อ มันมันมันยังบ่ใหญ่ดอกแต่ว่า มันเริ่มสิมีดอกแล้ว ฉันก็มีความหวังแล้วอะไรเอ้ย ใช่ไหมเออใช่จริง ๆ ด้วยโตโปะออกมา โอ้ย ดีใจหลาย อันนั้นจะเป็นเห็ดอีหยังน่ะ แต่ไอตัวนั้นน่ะของแท้เลยนะเห็ดตรงนั้นน่ะ มันสิซูม ซูมได้ปะเออได้ ฉันสิซูมให้เบิ่งเด้อ อ่านั่นน่ะเห็นบ่โอ๊ย มันก็นี่โพดเอ้า <laughs> ขอประทานอะไรให้เด้อจึกโหลด แต่เดี๋ยวให้มันโตก่อนเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดู แต่ว่ากลุ่มใหญ่อยู่โอ้ มันสิเป็นดอกเป็นเหมือนเห็ดบดเห็ดกระด้างบ้านเรานั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะได้เห็น ว่ามัน ใหญ่แค่ไหน มันมีกลุ่มอื่นบ่มองหาอีกกัน พูนดอกนึงเดี๋ยวสิไปเอาดอกนั้นมากิน แกงเห็ดอีกซะบ่เมื่อนี่เมื่อวานก็แกงเห็ดนะเห็ด แตกต่างกันไปเนาะเห็ดนั่นเห็ดนี่แต่ว่า นี่จะดูเห็ดอย่างอื่นที่มัน ขอนที่มันนั่นขอนที่มันเน่ามันเก่าแบบนี้ เยอะมากบ้านฉันนะนะนี่ แทนที่มันสิมีหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เก่าเต็มที่น่าจะมีเยอะๆแล้วทีนี้มันก็บ่มีทุกขอนนะพี่น้อง โอ้อันนี้ต้นไม้ แห้ง ดึงรากมาตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อืม อืม อืมเดี๋ยวจะลากขอนนี้มาตรงนี้ดีกว่ามั้ง ขอนใหญ่ๆจะลากไหวไหมเนี่ยจะลากมาตรงนี้จะได้เดินไปตรงนั้นน่ะเนาะ